เอาล่ะทุกคนเรามาต่อกันภาคสามแล้วดูสิผมได้สิแว่นขยาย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  ดูเลือดเขาสิ ฮะ อุ๊ย ของปลอม เพราะงั้นต้องยิงตัวเองก่อนโอ้ เอาล่ะต้องยิงตัวเองก่อน ว้ายน่าเสียดายจังยิงไม่โดนตัวเอง เอาล่ะ เอ๊แปลกๆทำแม่งทำแม่งแล้วนะ สวยแล้วที่เหลือก็ต้องดูโฆษณาจะได้ เอาล่ะ เชื่อในตัวเองนี่เป็นนัดปลอม บ้าเปล่าว้าว บ้าเปล่าว้าวบ้าเปล่าว้าว ที่เหลือมันก็เหลือแต่ของปลอมอยู่แล้วพี่ยายจะดูไปทำไม คิดว่าตัวเองเก่งเหรอ แว่นขยายนี่ ว่าทำไมมันโอ้โห ใจร้ายจังอ่ะ โอ้ยยังไงมันก็เป็นตอนสุดท้ายของพี่แกอยู่แล้ว แปลกๆ เอาล่ะจัดไป ไอ้การที่เราเอาปืนลูกซองยัดหน้าตัวเองมันน่ากลัวนะ แต่มันจะน่ากลัวกว่าถ้าเกิดเราเอาไปยัดหน้าคนอื่น อ่ะ easy ครับ เอ๊ะ อุ้ย โอ้ไม่นะ ไม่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  อุ้ยอุ้ยมันเหลือของจริงกี่นัดวะ โอ้ โอเค ไม่รู้เราเหลือกี่นัดแต่ bye bye เรื่องนี้เราต้องจบกันแล้ว อะไรเนี่ย ไม่เลือดเหลือสอง โอ้ไม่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  ไม่ โอ้แล้วเริ่มใหม่ได้ได้ ทุกคนดูผมตอนใกล้จบเกมนี้แล้วกันนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ตาย ทุกคนเตรียมตัวขี่ตายได้เลย ไม่เล่นแล้วเกมปัญญาอ่อนเกมหมา